ซูโม่คาร์เซ็นเตอร์สวัสดีครับพามาดูกับคันนี้ Mazda 2 1.3 auto ปี 2016 ราคาเพียง 259,000 บาทเท่านั้นนะครับ สีดำดุๆแบบนี้เลย ใครกำลังมองหาอยู่ สภาพนี่บอกเลยว่า สวยมากๆเลยนะครับสำหรับคันนี้ เดี๋ยวผมพาไปดูรายละเอียดแบบเร็วๆกันเลยนะครับ เริ่มจากด้านหน้าก่อนครับนี่ กระจังหน้าทรงสปอร์ตครับ สวยๆแบบนี้สีดำตัดกับโครเมียมนี่ ไฟหน้าเป็นตัวฮาโลเจนครับ เป็นไฟโปรเจคเตอร์ให้แล้วเรียบร้อย มีไฟวงแหวนมาด้วยนะครับ มีไฟตัดหมอกมาให้ด้วย ล้อครับ เป็นล้อขอบ 15 195 55 15 ยางปี 23 ครับ มาพร้อมกับล้อแม็กของ Lenso Project D เป็นตัว M002 นะครับผม ชุดแต่งสเกิร์ตรอบคันสวยๆแบบนี้เลยนะครับ กระจกมองข้างมีไฟเลี้ยวนะตัวมาให้ด้วยนะครับ เป็นไฟทับทิม เป็นตัว smart key นะครับ ทั้ง 4 บาน กระจกนิรภัยรอบคัน ไฟท้ายสวยๆดุๆแบบนี้เลยครับลองสวยมากๆเลยนะครับ ตัวหนังสือนี่ Mazda 2 นะครับผม เป็นตัวเครื่อง Skyactiv ครับ ด้านหลังพามาดูกันนิดนึงนะครับ กว้างๆใส่ของได้เยอะๆเลย ตัวนี้สามารถพับเบาะลงได้ ถาดพลาสติกนะครับ มีมาให้แล้วเรียบร้อย ล้ออะไหล่นะครับ แม่แรงที่ขันล้อมีมาให้ครบๆเลยครับ พาไปดูในส่วนของภายในกันนิดนึงนะครับ คันนี้
แล้วถ้างาน
กระจกไฟฟ้าครับ
ของเราลดการซ้ำซ้อนลงได้สักหนึ่งขั้นเนี่ย
กระจกมองข้างปรับไฟฟ้ามีเซ็นทรัลล็อกนะครับผม
เราจะมี
พวงมาลัยเป็นตัวมัลติฟังก์ชันครับ เลขไมล์อยู่ที่ 88,000 เท่านั้นนะครับ นี่เรือนไมล์สวยๆ สไตล์สปอร์ตแบบนี้นะครับ แล้วก็ช่องแอร์ก็กลมๆนะครับ ออกสไตล์สปอร์ตสปอร์ตกุญแจเป็นกุญแจ keyless นะครับ เป็นปุ่ม push start แล้วก็แอร์เป็นตัวแอร์แบบปรับระดับนะครับ เกียร์ออโต้มี 2 โหมดนะครับ มีโหมดธรรมดากับโหมดสปอร์ต ตัวนี้เป็นตัวปรับเครื่องเล่นต่างๆนะครับ แล้วก็นี่นะครับผมนี่ด้านหน้านะครับ ตัวนี้เป็นไฟนะครับสำหรับบอกความเร็วนะครับ สไตล์สปอร์ตเลย ภายในเราก็ทำความสะอาดให้แล้วเรียบร้อยนะครับ เบาะเป็นเบาะหนังสีดำนะครับ ตัดกับสีแดงสวยๆแบบนี้เลย ด้านหลังก็กว้างๆเลยนะครับ แบบนี้ เดี๋ยวผมพาไปดูในส่วนของห้องเครื่องกันนะครับ ห้องเครื่องนะครับ ผมคันนี้ เครื่องเกียร์นะครับ เรารับประกันให้ต่างหากระบบไฟฟ้าในรถรับประกันให้ด้วยนะครับ ส่วนรถนะครับ เดิมๆจากโรงงานสติกเกอร์มอกต่างๆนะครับ สติกเกอร์อยู่ครบคานบนคานล่างแก้มซ้ายแก้มขวานะครับ เดิมๆไม่เคยมีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำใดๆทั้งสิ้นนะครับ ผมสวยๆแบบนี้เลยนะครับ ห้องเครื่อง ย้ำคันอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับคันนี้ Mazda2 นะครับ Skyactiv 1.3 auto ปี 2016 ราคาเพียง 259,000 บาทเท่านั้นนะครับ ลูกค้าสนใจชมรถจริงทดลองขับก่อนตัดสินใจได้ที่ซูโม่คาร์เซ็นเตอร์ขอนแก่น ทุกวันไม่มีวันหยุดนะครับ